สวัสดีครับ วันนี้ ผมเพิ่งติดตั้งเครื่องฉีดน้ำ เสร็จนะครับ ยังใหม่ๆเลย วันนี้เราจะมาลองล้างรถดูนะครับ เดี๋ยวเลือกรถก่อน เจ ซี บี เจ ซี บี เหรออ๋อไม่ค่อยได้ออก สู่สายตาสังคม อย่าเพิ่งล้าง เอาล้าง คันนี้ เอฟ สิบแปด เอฟ สิบแปด คันนี้ อ่า คันนี้ออกงานบ่อย เดี๋ยวผมจะล้างรถเฮียบนะครับ ลองฉีดดูเฉยๆ อ่า รถเฮียบคันนี้ ติดตั้งเองหมดเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมันห่างไปนะฮะนี่มัน ระยะมันห่างไป อ่า กุญแจยังมีอยู่ เออ คันนี้ก็ <coughs> เป็นรถ รถ อีซูซุ เอ้ยไม่ใช่ ฮีโน่ ฮีโน่ ฮีโน่เมกา ตัวร้อยเจ็ดสิบห้าแรง น่าจะเป็นปี ปีสี่ห้า ปีสี่ห้า ถ้าปีใหม่มันจะมีตัวบังแดดอยู่ตรงนี้นะครับ บังแบบเนี้ย จะเป็นถ้าเป็นปีห้าศูนย์อะไรประมาณนี้มันจะเป็นมีตัวบังแดดแล้วคอนโซลจะเป็นสี ตัวนี้พ่นสีใหม่นะครับ ประตูนี่พ่นสีใหม่ เก็บสี เก็บเองครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่ ลมไม่รั่วนะฮะ เดี๋ยวจะลองไปลองฉีดน้ำแรงดู ลองฉีด เดี๋ยวลองล้างรถดู ลองใช้งานดูก่อน อืม นี่ มีร้านกับข้าว เดี๋ยวจะมาลองฉีดน้ำติดตั้ง เครื่องติดตั้ง น้ำเนี่ย ผมทำเองเลยนะเนี่ย จะลองฉีดดูนะ อืม นี่รถห้าสิบตันนะครับ บรรทุกหนักได้ห้าสิบตัน นู่นก็จะเป็นบริเวณ เหมือง ไกลๆนะครับ เหมือง นี่ขอบบ่อ ผมอยู่ในบริเวณขอบบ่อนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะล้างรถดู ว่าน้ำมันจะแรงขนาดไหน เพิ่งล้างคันนี้เป็นคันแรก ลองดูก่อน ผมจะใส่กระเป๋าเสื้อไว้นะครับ โทรศัพท์ นี่ สายยังใหม่อยู่เลยสาย เห็นไหม สุดยอดไหม มีปลั๊กมีอะไรต่อไฟเรียบร้อย คุณลองดู เออแรงดี แรงดีแรงดี ผมว่าโอเคนะ ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ ฉีดฉีดน้ำ แต่ว่าน้ำพวกนี้มันไม่ค่อยดีหรอกครับ มัน มันเป็นน้ำที่ ดูดมาจากในบ่อเหมืองมันจะเป็นสนิมนะ ไม่เหมือนน้ำประปาบ้านเรา แต่ว่าล้างโคลนล้างอะไรออกได้อยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า อ่า ใช้ได้อยู่ ปรับหัวได้ ปรับหัวได้ หัวได้ อืม โอเคอยู่ ปรับน้ำปรับ น้ำบานได้ อ่า โอเคครับ ลองละ ลองให้ดูละ